สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาชมรีวิวสวยๆนะคะ จากทางร้านTUM AUTO SHOP นะคะ งานแปลงหน้านะคะ เดิมๆรถลำนี้นะคะ เป็นรถ 2012 นะคะ All New นะคะ 2012 ตัวเตี้ยนะคะ มาอัพหน้านะคะ ขยับหน้ามาเป็นตัว Mu-X 2022 กันค่ะ สวยๆเลยนะคะ งานเนียนๆนะคะสำหรับลำนี้ รายการของเขานะคะ พี่ๆก็จะมีแบบ แก้มนะคะ เป็นแก้มแท้ใหม่เลยนะคะ ตัดต่อนะคะ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะคะ ทุกจุดเลยนะคะ เป็นแก้ม 2020 ตัดต่อนะคะ สวยๆเนียนๆเลยนะคะ ก็จะมีฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ ไฟหน้า Mu-X นะคะ 2022 นะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ นี่เป็นงานตัดต่อนะคะ สวยๆเลยเนียนๆเลยนะคะ นี่ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นตัวกระจังดำเงาแบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแบบว่าดุๆเข้มๆหล่อๆเลยนะคะ รองรับมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตหน้านะคะ สเกิร์ตหน้าเป็นสไตล์วาซูมาเอ็กค่ะ เป็นวาซูมาเอ็กแท้นะคะ นี่ลูกค้าเลือกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เสริมมาด้วยชุดสเกิร์ตหน้าของวาซูมาเอ็กนะคะทำสีขาวตามตัวรถนะคะ ปรับเข้ากับชุดกันชนนะคะ ชุดกันชนชุด แต่งของเขาได้สวยงามลงตัวเลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ งานสวยๆงานเนียนจ้า เดี๋ยวเราไปดูจุดยึดภายในกันเลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ ว่าจุดยึดภายในจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะรายการเปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นเปลี่ยนจุดยึดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีบานพับนะคะ บานพับฝากระโปรงซ้ายขวานะคะ แล้วก็ กรล็อกฝากระโปรงตรงนี้นะคะ เป็นตัว D-Max 2020 นะคะ เป็นตัวเบิกใหม่เลยนะคะ นี่ จุดยึดภายในนะคะ ก็จะแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ งานแท้เลยนะคะ สวยๆหล่อๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ จบที่ร้านTUM AUTO SHOP เลยนะคะ นี่ สวยเลยนะคะ ส่วนแก้มนะคะ แก้มก็จะเป็นแก้ม 2020 ตัดต่อนะคะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้เลย เป็นแก้มแท้นะคะ แท้เบิกใหม่เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ รับกับชุดสเกิร์ตนะคะ เข้ากับชุดกระจังหน้าไฟหน้านะคะ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ รถ D-Max 2012 นะคะ อัพหน้าเป็นตัว2 Mu-X 2022 กันนะคะ อันนี้แก้มอีกหนึ่งฝั่งนะคะ หล่อเลยนะคะพี่ๆ นี่เปลี่ยนจุดยึดทุกจุดนะคะ จุดยึดแล้วก็ ตำแหน่งยังคงเหมือนเดิมนะคะ ที่แบบว่าวางลงล็อกลงละเอียดเลยนะคะ ชุดไฟหน้านะคะ ชุดสายไฟหน้าเป็นสายไฟแท้ตรงรุ่นนะคะ หล่อเลยนะคะ อันนี้เป็นภายในนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้านTUM AUTO SHOP ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นจุดยึดตำแหน่งไฟหน้านะคะ ไฟหน้าหน้ากระจังนะคะ เปลี่ยนจุดยึดเป็นของ Mu-X 2022 หมดเลยนะคะ จุดยึดแบบนี้ค่ะ หล่อๆเลยนะคะ ฝามอนซ่านะคะ มอนซ่าแท้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ หล่อลงตัวเลยนะคะสำหรับลำนี้ เดี๋ยวเราไปดูทรงรอบคันกันเลยนะคะ ว่าจะรับกับ ชุดแปลงหน้าของเขาได้ดีขนาดไหนนะคะ นี่ หล่อเลยนะคะสำหรับ All New นะคะ 2012 นะคะ ลูกค้าเสริมเติมมาด้วยนะคะทำกระบะค่ะ ทำภายในกระบะเป็นสีดำเงาให้หน่อยจัดให้ได้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หล่อเลยนะคะสำหรับลำนี้ ภายในกระบะนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ งานสีระบบ 2K นะคะ มีรับประกันงานสีให้นะคะ สวยครบแต่งจบที่เดียวเลยจ้ะ เดี๋ยวเราให้ดูงานกัน นี่ เงาวิบวับกันเลยนะคะ หล่อเลยค่ะสำหรับ X-Series คันนี้นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ ดูเข้มขึ้นมาทันทีเลยนะคะพี่ๆทำแค่ภายในกระบะนะคะ ก็ดูให้รถเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ หล่อเลยนะคะ รับกับชุด กันชนหน้านะคะ ชุดแปลงหน้านะคะ สวยเลยนะคะสำหรับลำนี้นะคะ นี่ เรียบร้อย ฝากด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้านTUM AUTO SHOP ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม.14 นะคะ เห็นป้ายร้านชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0838947603 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ สวยเลยค่ะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆเนียนๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รอเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ เรียบร้อยนะคะพี่ ยังไงก็ฝากผลงานของทางร้านTUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ เข้ามาติชมผลงานกันหน้าเฟซหน้าเพจได้เลยนะคะพี่ๆ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับลำนี้สวัสดีค่ะ